หลักการทรงงานในหลวงรัชกาลที่ เก้า เรื่อง ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ การที่จะพระราชทานพระราชดำริเพื่อดำเนินงานโครงการใดโครงการหนึ่ง จะทรงศึกษาข้อมูลรายละเอียดอย่างเป็นระบบ จากข้อมูลพื้นฐานในเบื้องต้นจากเอกสารต่างๆ แผนที่ สอบถามจากเจ้าหน้าที่นักวิชาการ และสอบถามจากราษฎรในพื้นที่ เพื่อให้ได้รายละเอียดที่ถูกต้อง ทำงานอย่างผู้รู้จริง ให้ศึกษางานที่ทำให้ดี ความรู้จะหยุดนิ่งไม่ได้ ต้องขวนขวาย ต้องเก็บบันทึกไว้ แล้วนำกลับมาใช้ประโยชน์ ความรู้ต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆ ต้องรู้หมดและรู้อย่างแท้จริง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เช่น การที่จะพระราชทานโครงการใดโครงการหนึ่ง จะทรงศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด อย่างรอบคอบ และครบถ้วน ทั้งจากศึกษาข้อมูลเบื้องต้นจากเอกสาร แผนที่ สอบถามเจ้าหน้าที่พนักงาน นักวิชาการ และประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ได้รายละเอียดที่ถูกต้องและตรงตามความเป็นจริง เพื่อที่พระองค์จะได้พระราชทานความช่วยเหลืออย่างถูกต้องและรวดเร็วตามที่ประชาชนต้องการ นั่นก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรต้องรู้จริง ศึกษาให้เข้าใจ แล้วจึงลงมือปฏิบัติ อดีตทำอะไรมาบ้าง ทั้งเอกสาร สอบถามเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน เพื่อนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ ต้องดูข้อมูลให้ลึกซึ้ง ทำไมทำงานไม่สำเร็จ ต้องศึกษาข้อมูลแล้วลงมือแก้ไข และทรงศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ได้รายละเอียดที่ถูกต้อง และเพื่อที่จะพระราชทานความช่วยช่วยเหลือได้ การศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบนั้น สามารถสรุปได้ว่าการจะดำเนินงานต่างนั้น จะต้องศึกษาข้อมูลรายละเอียดที่เกี่ยวข้องต่างๆให้ละเอียด และต้องให้ตรงตามความต้องการ เห็นว่าเป็นหลักการที่สำคัญมากๆ และสามารถนำไปปรับใช้กับกิจกรรมต่างๆที่ต้องอาศัยการวางแผนงานอย่างเป็นระบบ และยังเป็นการสอนคนเราไม่ให้ประมาทอีกด้วย